สวัสดีค่ะ นักเรียนป หนึ่ง ของคุณครู วันนี้เราพบกันแบบ ออฟไลน์นะคะ คุณครู จะชวนนักเรียนมาเรียนรู้กันในเรื่องของอักษรนำ แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องอักษรนำในวันนี้เนี่ย คุณครูอยากจะบอกนักเรียนว่าการหยุดเรียนในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปเพราะว่าอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไรป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด เราไม่รู้ว่าเอ๊ะใครติดบ้างหรือใครมีเชื้อบ้าง แล้วก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ที่สัมผัสกับเจ้าของหรือคนขับรถตู้ในวันที่เราไปทัศนศึกษาโดยตรง ดังนั้นเราก็เลยหยุดให้นักเรียนได้อยู่ที่บ้านเพื่อป้องกัน การแพร่เชื้อนะคะ และเราก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะผลของผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงที่ได้ตรวจ เอ ที เค ในวันนี้เนี่ยผลจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเราก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ นักเรียน เรามาเรียนรู้กันแบบออฟไลน์ ซึ่งวันนี้คุณครูเกริ่นไปแล้วว่าเราจะเรียนเรื่องอักษรนำ ซึ่งเป็นหอนำกับอักษรอนำนะคะ เอาละเราไปดูกันเลยว่า อักษรนำในวันนี้ที่เราจะเรียนกันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ มีวิธีการสะกดคำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆอ่ะไปกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปนักเรียนอย่าลืมนะ ตั้งใจฟังด้วยเหมือนเรียนอยู่ที่ห้องเรียนเลย ตั้งใจฟังเรามีหูสองหู พระเจ้า บอกเราว่าเราต้องฟังมากกว่าพูด เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นเรื่องของบทบทเรียนนักเรียนจะต้องฟังมากกว่าพูดนะคะ
อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงติดกัน ประสมสระตัวเดียวกัน ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพูดถึงตัวหอนำและตัวอนำค่ะ คำที่มีหอนำนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นตัวแรก คือหอหีบค่ะ จะวางไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นตัวที่สอง ซึ่งมีทั้งหมดแปดตัวด้วยกัน ได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และมอม้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำหอนำงอค่ะ เหงา หองอเอาเหงา หงุดหงิด หองออุดอหงุด หองออิดอหงิด อ่านว่าหงุดหงิด เหงื่อ หองอเอือเหงื่อไม่เอกเหงื่อ ตัวอย่างคำหอนำยอค่ะ ย่า หอยออาหยาไม่โทย่า หญิง หอยออิงอหญิง ใหญ่ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ตัวอย่างคำหอนำนอค่ะ หนาว หอนออาวอหนาว หนวด หอนออัวดอหนวด หนอน หอนออนอหนอน ตัวอย่างคำหอนำยอ หยด หอยอโอดอหยด สวนหย่อม สออัวนอสวน หอยออมอหย่อมไม้เอกหย่อม อ่านว่า สวนหย่อม พริกหยวก พอรออิกอพริก หอยออัวกอหยวก อ่านว่า พริกหยวก ตัวอย่างคำหอนำรอ จิ้งหรีด จออิงอจิงไม้โทจิ้ง หอรออีดอรีด อ่านว่า จิ้งหรีด หรูหรา หอรออูหรู หอรออาหรา อ่านว่า หรูหรา ขี้เหร่ ขออีขีไม้โทขี้ หอรอเอเหรไม้เอกเหร่ ขี้เหร่ ตัวอย่างคำหอนำลอ หอลออัวมอหลวม หลับ หอลออะบอหลับ โหล หอลอโอโหล ตัวอย่างคำหอนำวอ หวัด หอวออะดอหวัด หวาน หอวออานอหวาน แหวน หอวอแอนอแหวน ตัวอย่างคำหอนำมอ หมอ หอมออหมอ หมึก หอมออึกอหมึก หม้อ หอมออหมอไม้โทหม้อ คำที่มีอนำจะเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวแรกก็คือตัวออ่าง จะวางไว้ข้างหน้าตัวยอยักษ์เท่านั้น ซึ่งจะมีทั้งหมดสี่คำ ได้แก่คำว่า ยา ยู ยาง อยาก จบไปแล้วนะคะกับเนื้อหาอักษรนำทั้งหอนำและอนำ ต่อไปนะคะคุณครูมีแบบทดสอบลับสมอง ห้า วินาที ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำใดต่อไปนี้เป็นคำที่มีหอนำ คำที่หนึ่ง ห่าน คำที่สอง หมอน คำที่สาม กลุ่ม คำที่สี่ หลุม คำที่ห้า นกหวีด มีคำไหนบ้างคะนักเรียนเฉลยนะคะ คำที่มีหอนำได้แก่คำว่า หมอน หลุม แล้วก็คำว่านกหวีดค่ะ มีใครตอบถูกบ้างคะ คำไหนที่ไม่มีหอนำ คำที่หนึ่ง หยิก คำที่สอง เหรียญ คำที่สาม หอน คำที่สี่ กระเป๋า คำที่ห้า กระดุม คำไหนไม่ใช่คำที่มีหอนำคะ เฉลยค่ะ คำที่ไม่มีหอนำนะคะ ได้แก่คำว่า หอน กระเป๋า และคำว่ากระดุมค่ะ ตอบถูกไหมคะนักเรียน คำไหนคือคำที่มีอนำ คำที่หนึ่ง อย่า คำที่สอง อ่าง คำที่สาม อยู่ คำที่สี่ อย่าง คำที่ห้า อยาก คำไหนคะนักเรียน เฉลยนะคะ คำที่มีอนำได้แก่คำว่า ยา ยู ยาง ยา ค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ทบทวนความรู้นะคะ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงติดกัน ประสมสระตัวเดียวกัน หอนำจะนำพยัญชนะทั้งหมดแปดตัวได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ รอเรือ วอแหวน มอม้า และลอลิง ส่วนคำที่มีอนำจะนำพยัญชนะแค่ตัวเดียวก็คือยอยักษ์ ได้แก่คำว่า ยา ยู ยาง ยา ค่ะ
ตอนนี้เด็กๆของคุณครูเรียนจบกันหมดแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็มี ภารกิจให้นักเรียนไปช่วยคุณครูค้นหาคำตอบกันแล้วกัน นั่นก็คือนักเรียนจะต้องตามหาสิ่งของที่มีอยู่ในบ้านนะคะจำนวนทั้งหมดสองคำหรือสองชิ้นนั่นเอง จะเป็นคำที่เป็นอักษรหอนำหรืออักษรอนำก็ได้ แต่ครูว่าถ้าเป็นอักษรอนำนักเรียนจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอคุณแม่ เช่นเวลาคุณแม่พูดว่าอย่าเปิดทีวีนะอย่าดูการ์ตูนนะ แบบนี้ได้เป็นต้น ต้องอัดคลิปมาส่งครูนะ ถ้าเป็นแบบนั้น ส่วนเมื่อนักเรียนตามหาสิ่งของได้แล้วเนี่ย คุณครูจะให้นักเรียนถ่ายรูปสิ่งของ อัดคลิปวิดีโอสิ่งของนั้นพร้อมกับนักเรียนอ่านสะกดคำจากสิ่งของที่นักเรียนพบนะคะ รวมถึงให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่นักเรียนค้นพบ เขียนด้วยลายมือบรรจงใส่ในกระดาษสมุดที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้าน แล้วก็ส่งมาให้คุณครูทาง กลุ่มไลน์ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยมีคะแนนทั้งหมด สิบ คะแนนนักเรียนทำอยู่ สองอย่างนั่นก็คือตามหาสิ่งของ จากนั้นแล้วเนี่ยนักเรียนก็อัดคลิปวิดีโอการสะกดคำแต่งประโยคส่งให้คุณครูค่ะ เอาล่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมแล้วเนี่ย คุณครูมีอย่างหนึ่งที่จะมาเตือนนักเรียนนั่นก็คือ เมื่อทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆ จะต้องไปเอาเล่มสีฟ้านะ มาอ่านค่ะ อ่านออกเขียนได้ ฝึกอ่าน ฝึกสะกดคำให้กลายเป็นนักอ่านดีเด่น เพราะวันที่สี่มีนาคมเรามีนัดสอบอ่านออกเขียนได้ เป็นระดับชาติกัน แล้วมาดูกันว่า เอ๊ะ เด็กๆ ผาปังปหนึ่งเนี่ย ก็สามารถทำข้อสอบระดับชาติแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย